แอนนี่ห้ามให้ไตยายลุงจะให้เอง
แต่เนื้อเยื่อของแอนนี่ match กับยายมากกว่า
แต่แอนนี่อายุยังน้อยช่วยจะไปได้ไกล
แล้วลุงวีล่ะคะลุงก็เพิ่ง40อ่ะยังใช้ชีวิตได้อีกตั้งนานเหมือนกัน
แอนนี่ อย่ามาเดือกับลุงนะ
ลุงนั่นแหละที่ดื้อหมอก็บอกอยู่อ่ะว่าไตของแอนนี่ match กับยายที่สุด
หยุดเลยอย่าเฉียงลุงกลับบ้านไป
ไม่ค่ะแอนนี่จะไปที่โรงพยาบาล
เป็นอย่างคือว่าบอกฟังเฮ้ย ยิงลงไปหักเลย กูบอก ลูกเสียใจ ไปไป
ไม่ลุงวีฟังแอนนี่ก่อน
ให้ไปไง
ลุงวีแอนนี่
บอกให้ไป
ลุงวีฟัง แอนนี่บริจาคไตให้ยายเถอะนะคะ ลุงก็รู้ว่าเนื้อเยื่อของแอนนี่ match กับยายมากที่สุดอะ มันมีโอกาสน้อยมากเลยนะลุง ที่ร่างกายยายอะจะต่อต้านไตใหม่อะ แอนนี่รู้นะว่าลุงเป็นห่วงแอนนี่อะแอนนี่สัญญานะคะ แอนนี่สัญญาว่าจะดูแลสุขภาพจะรักษาตัวเองให้ดีที่สุดนะลุงนะ แอนนี่จะทำเพื่อแดด เพื่อแม่ เพื่อทุกคนที่รักแอนนี่ แล้วก็เพื่อลุงวีด้วยนะ
โอ้ยนี่ ลุงขอโทษ ลุงขอโทษนะลุงขอโทษนะ ลุงขอโทษ
ยายเหรอคะ
เจ้าที่เข็นย้ายเป็นห้องข้างๆแล้ว ลุงรักแอนนี่เด้อ ฐานะของลุง
แอนนี่ก็รักลุงวีค่ะ
แอนนี่ พระคุ้มครอง ปลอดภัยนะลูกนะ
แม่ทำลาบทอดรอแอนนี่ด้วยนะ เดี๋ยวผ่าตัดเสร็จอะแอนนี่จะฟาดให้เรียบเลย
พี่จะรอตรงนี้นะ
ค่ะ
แอนนี่
แม่ ยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้ะ
คุณทิพย์มาถึงเมื่อใดจ๊ะ
มาเมื่อเช้าจ้ะ มาต้อนรับยายดวง ขอให้ยายดวงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ๊ะ แล้วก็อยู่เป็นศูนย์รวมความรักความผูกพันของพวกเราแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะ
พรีมกับนาทำกับข้าวไว้รอต้อนรับยายเพียบเลยนะคะ
จ้าลูกขอบใจหลาย
แต่ว่ามีแต่อาหารรสจืดนะคะ เพราะว่ายายดวงยังทานอาหารรสจัดไม่ได้
มันเป็นตาเบื่อขนาดเลย มันกินของแซ่บบ่ได้น่ะ
เดี๋ยวก็ชินนะจ๊ะยายจ๋า
ใช่ ยายดวงสู้สู้
ยายดวงสู้สู้ยายดวงสู้สู้ยายดวงสู้
ท่านยายฮู้ว่าหนูให้ตายาย ยายสิบ่เอานะลูก
ถ้าต้องให้ยายฟอกไตตลอดชีวิตอะ อันนี้ก็ไม่ยอมหรอกค่ะยาย
หลานยายเป็นคนจิตใจดี เสียสละ นึกถึงคนอื่นก่อนจะว่าเจ้าของเสมอ
สิ่งดีๆในตัวแอนนี่ก็มาจากยายนะคะ ถึงแอนนี่จะไม่ได้โตมากับยาย แต่เลือดเนื้อเชื้อไขของยาย ก็อยู่ในตัวแอนนี่นะคะ
ตอนนี้ไตของแอนนี่มันอยู่ในตัวยาย ยายสิรักษามันให้สุดความสามารถให้ดีที่สุด เพราะแอนนี่ หยิบยื่นชีวิตใหม่ให้กับยายนะลูกนะ คนดีของยาย ขอบใจหลายๆนะลูก
แอนนี่รักยายนะ
ยายก็รักแอนนี่ลูก
บัคกะบูอินเตอร์